เป็นไงครับ พื้นที่สีเขียว เห็นแล้วฮิวใจไหม วันนี้ลุงมาที่บ้านเกิดที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ เป็นพื้นนาของพ่อแม่ลุงเองนะ ตรงนี้ก็ถือว่าแบบ ได้กลับมาเห็นอะไรสีเขียวๆแล้วรู้สึกมีความสุขนะครับ แล้วก็สดชื่นขึ้นเยอะนะครับ มาเติมพลังครับในเทศกาลสงกรานต์เราก็กลับมาหาครอบครัวเรานะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะเรื่องงานอิสราเอลก็มีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างมากนะครับ แสดงความยินดีกับรุ่นที่ สิบสาม สิบเจ็ด ด้วยนะ รุ่นที่ สิบสาม ที่เป็นผู้หญิงก็มีการประกาศเที่ยวบินออกมา ได้บินจำนวนมากถึง หกสิบ กว่าคนเลยเนาะลุงไม่เคยเห็น เยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ ถือว่า ผู้หญิงเป็นข่าวดีเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนผู้ชายรุ่นที่ สิบเจ็ด ก็หลังจากรอคอยมานานเนาะหลายท่านก็บ่นนะครับว่าเป็นลูกเมียน้อย ประกาศแต่รุ่นที่ สิบแปด ไม่เห็นประกาศรุ่นที่ สิบเจ็ด เลยนะครับ ก็รุ่นที่ สิบเจ็ด มันยังไม่มีวันบินนะครับ เขาจะประกาศได้ยังไงล่ะ ลุงบอกหลายครั้งแล้วว่าเดือนเมษามันไม่มีบินแล้ว มันจะมีบินอีกทีก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งเพราะถ้าเดือนพฤษภาคมเนี่ย เขาไม่เคยประกาศล่วงหน้ายาวนานถึง สี่ห้า อาทิตย์นะครับ เต็มที่เขาก็ประมาณ สาม อาทิตย์ ซึ่งมันจะลงล็อกอาทิตย์ที่ผ่านมาพอดีเลยนะ ซึ่งอ ตอนแรกคาดการณ์ว่าน่าจะบินสัก ไม่กี่เที่ยวบินประกาศไม่กี่วันเนาะ แต่อันนี้ก็ถือว่าประกาศเยอะเพราะประกาศ วันที่ หก เจ็ด แปด แล้วก็วันที่ สิบสาม พฤษภานะครับ ถือว่า เยอะเลยนะครับ ถ้าเราดูจากตัวเลขของรุ่นที่ สิบเจ็ด นะครับ ถือว่า เฮ้ยเกือบหมดนะ เกือบหมดแล้ว เพราะว่าตัวเลขที่เห็น ประกาศมามี หนึ่งห้าศูนย์ ด้วยนะครับ รุ่นที่ สิบเจ็ดอะหมดอยู่ที่เลข หนึ่งห้าหนึ่ง นะ อยู่ในกลุ่มเลข หนึ่งห้าหนึ่ง เหลือไม่เยอะละ ดีไม่ดีไม่ถึงพันละนะ พอไม่ถึงพันน่ะ มีโอกาสที่จะหมดในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ หรือไม่อาจจะหลุดไปมิถุนายนนิดหน่อย ไม่น่าจะเยอะมากนะครับ ซึ่งในช่วง ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ อาจจะได้เห็นนะครับ ปลายปลายพฤษภาแล้วกัน อาจจะได้เห็นรุ่นที่ สิบแปด กลุ่มต้นๆนะครับ คิวแรกๆเลยนะได้บิน ไปพร้อมกับรุ่นที่ สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ไม่ต้องดราม่านะ ลุงเคยพูดตั้งแต่ ช่วงไหนอะช่วงมกรามั้ง ลุงเคยพูดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับว่ารุ่นที่ สิบเจ็ด กับรุ่นที่ สิบแปดน่ะมันบินไปพร้อมกันได้นะ ไม่ต้องไปรอให้รุ่นที่ สิบเจ็ด หมดนะครับ มันขึ้นอยู่กับการจับคู่นายจ้างนะครับ ความพร้อมหลายๆอย่างเลยนะครับ คงไม่พูดเยอะแล้วนะครับ มันไม่ได้เรียงคิวเป๊ะขนาดนั้นนะ ที่จะเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ คือการเรียงคิวเนี่ยเรียงตอนสัมภาษณ์ใช่ครับ เขาจะเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ แต่ตอนคิวบินอ่ะเขาไม่ได้เรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มันอาจจะเป็น หนึ่ง เจ็ด วกกลับมาที่ สาม สอง มันได้หมดนะครับ มันแล้วแต่ความเหมาะสมหรือว่า การจับคู่การทำสัญญาจ้างนะครับ มันขึ้นอยู่กับกระบวนการพวกนี้ใครเสร็จก่อนเขาก็ส่งก่อน ถ้าจะมารอตามลำดับเนี่ยมันช้านะครับ ก็ อาจจะได้เห็นนะครับยินดีกับล่วงหน้ากับรุ่นที่ สิบแปด ที่จะได้บินนะกันเลยนะครับ ยังไงก็เตรียมความพร้อมแล้วกันนะครับคิวต้นๆทั้งหลายนะครับคุณตรวจ โรคผ่านแล้วนะครับเตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดเลยนะ ทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็ที่สำคัญเรื่องเงินนะครับ เงินไม่มีจ่ายไม่ได้นะถ้าไม่มีจ่ายก็จบกันเลยนะครับไม่ต้องพูดมากนะครับ ไม่มีจ่ายก็ถูกตัดสิทธิ์นะครับไม่มีเลื่อนนะ รุ่นที่สิบเจ็ดรู้ดีนะครับ ลุงก็เลยมาบอกรุ่นที่สิบแปด น้องๆรุ่นใหม่นี้อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเขาเลื่อนไม่ได้นะครับ ยังไงก็ฝากเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ละกันนะครับส่วนเรื่องของผู้หญิงเนาะ ก็มีโอกาสที่จะเปิดรับสมัครได้นะครับเพราะตอนนี้มันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็รอฟังข่าวแล้วกันในช่วงประมาณ มิถุนาหรือว่า ช่วง สิงหาอะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้คุณก็รอติดตามข่าวสารแล้วกันอาจจะมีประกาศรับสมัคร ส่วนรุ่นที่สิบเจ็ด อย่างที่บอกนะครับไม่นานนะครับเดี๋ยวมีหลังสงกรานต์เนี่ยมีเที่ยวบินประกาศเพิ่มแน่นอนนะครับแสดงความยินดีกับทุกคนแล้วกันนะครับแล้วในเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางไปไหนก็มีความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามนะครับฝากให้กำลังใจช่อง Lungnoi นะครับ Lungnoi ก็จะให้กำลังใจทุกคนวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ